Eat with Kaiju.
ค่ะ สวัสดีค่ะ กินกับไคจูวันนี้ นี่ mayo ยี่ห้อ Hearty Spoon ค่ะ จากประเทศเกาหลี มีสามรส ตัวแรกนะคะ Hot Mayo Hot Mayo เนี่ย จะมีรูปพริกด้วยตรงนี้ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วเหลือง น้ำ น้ำมันพริก น้ำส้มสายชู ไข่ขาวนะคะ ไข่แพ้ ไข่ กินไม่ได้นะ อันเนี้ยขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะคะ ตัวของ mayo อะค่ะ ค่อนข้างจะข้นนี่เห็นไหม คว่ำได้ด้วย เดี๋ยวคว่ำให้ดู ว้าว สีมันก็จะออกแบบอมส้มนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันรู้กันว่าอันเนี้ยมันผสมพริก เดี๋ยวจะลองชิมให้ดู อืม ตัวที่สองนะคะ จะเป็น garlic mayo นี่มีลูกกระเทียม แล้วก็ฉลักเป็นสีเหลืองนะคะ ตัวเนื้อมันก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน จะเป็นสีเหลืองขุ่นๆนิดนึง แล้วก็จะมี texture ของกระเทียมอยู่ด้วยนะคะ เป็นเม็ดๆ ส่วนตัวที่สามอะค่ะ trufflemayo ค่ะ อันนี้เขาก็ใช้น้ำมันเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ ส่วนเมื่อกี้ garlic อะเขาก็ใช้น้ำมันกระเทียมค่ะ ทั้งหมดเนี่ยใช้ ลักษณะของการผสมเอาน้ำมันกระเทียมเข้าไป น้ำ น้ำมันพริก น้ำมันกระเทียม น้ำมันทรัฟเฟิล ตัวทรัฟเฟิลเนี่ย สีจะเป็นแบบออกน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นผงทรัฟเฟิลเล็กๆนะคะ มา เรามาลองชิมกัน อันนี้แครกเกอร์นะคะ มันเป็นแครกเกอร์แบบรสจืด เราจะบีบ mayo มานิดนึง เริ่มที่สีชมพูรสพริกก่อนนะคะ ถ้าสำหรับผู้ใหญ่นะคะ มันเผ็ดนิดเดียว แล้วคือกินไปตอนแรกอะค่ะ มันจะไม่รู้สึกเผ็ด มันจะเผ็ดตามหลัง หลังจากที่แบบเราเคี้ยวไปสักพักแล้ว อืม สำหรับผู้ใหญ่อะโอเคค่ะ แต่ว่า เราไม่แนะนำให้ใส่ให้เด็กกินนะ อ่ะ ต่อมา อืม garlic mayo เนี่ย โดดเด่นด้วยกลิ่นค่ะ แน่นอนมันกลิ่นกระเทียม แต่ถามว่ากลิ่นมันแรงขนาดที่ว่ากระเทียมกระเทียมไหม ไม่ขนาดนั้นค่ะ กลิ่น mayo มันมาก่อนแล้วกระเทียมมันแตะปลาย อันเนี้ยเราว่ามัน work มากกับการที่ทาแซนด์วิชอะ อันเนี้ย work มาก หรือว่าใส่กับสลัด มันให้ความรู้สึกเป็นของคาวของคาว ต่อมาคือ อันเนี้ยรสชาติเนี้ย เรามั่นใจว่าเราจะชอบเว้ย <laughs> มันคือทรัฟเฟิล กลิ่น กลิ่นทรัฟเฟิลมาเลย กลิ่นทรัฟเฟิลตีขึ้นจมูกแต่มันไม่ได้แบบกลิ่นแรงกลิ่นแหลมอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันจะแบบนุ่มนวลนิดนึง เราว่าอันเนี้ยสำหรับคนที่ชอบทรัฟเฟิลน่าจะโอเคนะน่าจะ happy กับ trufflemayo แต่ว่า garlic เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ได้คาดคาดหวังว่ามันจะดีแต่มันดี เอาจริงๆแล้ว Hearty Spoon อะทั้งสามตัวเนี้ย คือ ดีทั้งสามตัวเลยให้แบบถ้ามีสิบก็ให้สิบแต่ถ้าเลือกตามความชอบที่สุดอะเราชอบสองตัวนี้ ตัวเนี้ยเรายังรู้สึกอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนไทย ความเผ็ดมันยังไม่ถึงบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์นี้มาจากประเทศเกาหลีนะคะมันไม่ได้แบบเผ็ดขนาดที่คนไทยอย่างเราเรารู้สึกอะจริงๆเราเป็นคนไทยที่กินเผ็ดน้อยมากนะคือถ้าคนไทยที่กินชอบกินเผ็ดๆแบบเผ็ดๆของคนไทยอะมัน อันนี้คือมันไม่เผ็ดเลย มันรู้สึกถึงพริกน้อยมากอะเอาจริงๆแล้วอะทำให้เรารู้สึกว่าเออแบบ อันเนี้ยเป็นอันที่เราชอบน้อยที่สุดแต่ แต่ที่เราให้คะแนนสิบเต็มสิบอะทั้งสามอันอะเพราะว่า มันคือ mayo ก่อนอื่นอะก่อนเราจะตัดสินมันอะเราก็ต้อง based on mayo ก่อนก็คือ คิดว่าเป็น mayo ก่อนอย่าไปคิดว่ามันเป็น ซอสพริกที่ใส่ mayo แต่เราต้องคิดว่าเป็น mayo ที่ใส่พริกเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของพริกของเขาอะมันก็จะน้อยกว่าอยู่แล้วแล้วนี่มันเป็นพริกเกาหลีเราจะไปคาดหวังให้มันเผ็ดเวอร์มันก็ไม่ได้แต่แน่นอนรสชาติมันออกมา กลิ่นมันออกกลิ่นนะมันมาก่อนเลยนะมันให้ความรู้สึกว่าโอ้พริกอย่างเงี้ย เขาเรียกเผ็ดอนุบาลอะเผ็ดน่ารักน่ารักแต่ก็ไม่แนะนำให้เอาให้เด็กเล็กๆกินเพราะว่า มันแอบเผ็ดเล็กๆอะเออเด็กเขารู้สึกได้แล้วว่านะอืม ก็วันนี้ถ้าถามว่าใครชอบ mayo แล้วอยากจะลองก็ไปหาซื้อกันดูนะคะตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะคะแต่ว่าปกติแล้วมันจะไม่วางขายสามรสชาติเรียงกันแบบนี้นะคะซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งห้างหนึ่งมันก็จะมีสักรสหนึ่งนะคะหรือสองรสนี่เราตามมาได้สามนี่ก็ happy อืม หรือว่าจะสั่งออนไลน์เราเห็น ใน Shopee มีให้สั่งออนไลน์นะคะ แต่ว่าสั่งออนไลน์แพงกว่าซื้อหน้าร้านแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบแล้วเจอเราคิดว่าอย่าสั่งออนไลน์เลยซื้อซื้อหน้าร้านดีกว่าตาม Tops Gourmet มีแน่นอนค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็น อี พี ที่สั้นๆนิดนึงนะแต่ว่าตั้งใจทำแหละอุตส่าห์แบบ <laughs> ตัดกระดาษแล้วก็เอามา เอามาแบบ โรยให้ดูว่ามันหน้าตามันเป็นแบบนี้ แล้วก็ texture เราชอบความที่มันไม่เหลว แล้วก็มันก็ไม่มันมากด้วยนี่ มันแทบจะไม่ซึม คือเคยเจอ mayo บางยี่ห้อที่มันแบบเทปุ๊บอะอีกระดาษเนี่ยมันซึมทันทีเลย กระดาษนี่คือเป็นถุงแซนด์วิชอะค่ะ มันก็เป็นเกล็ดอาหารอยู่แล้วอะแล้วคือแบบ ถ้ามันจะยังซึมออกมา มันก็แสดงว่ามีน้ำมันมากไปอะเออ แต่อันเนี้ยคือไม่ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยมีน้ำมันแบบให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าใครที่แพ้ถั่วเหลืองและไข่ ไม่เหมาะกับ ผลิตภัณฑ์ Hearty Spoon นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี สั้นๆ ไว้คราวหน้าจะมีผลิตภัณฑ์อะไร จะเป็นมาจากประเทศไหนก็ติดตามกันนะคะ ไคจูจะเอามารีวิวเรื่อยๆ ถ้าใครอยากให้ไคจูรีวิวผลิตภัณฑ์อะไร หรือว่าจากร้านไหน ก็ คอมเมนต์กันมาได้ใน คอมเมนต์ของ YouTube เลยก็ได้ค่ะ ไคจูอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว แต่ที่แน่ๆ อย่าลืมกดไลค์ และกด Subscribe เมื่อคุณ Subscribe แล้วกดกระดิ่ง มันจะแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ว่ามันมีคลิปใหม่มาแล้วนะ อย่างนี้ ไคจูก็จะไปพยายามไปหา อะไรที่มันน่าสนใจมารีวิว กันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ